Nekobux Shop ร้านรับกดผลและ game pass rate ราคาสุดคุ้มและบริการรับฟาร์มแบบต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โบคุโนโลกูนคิงพีชชิโนบิลิฟใครที่สนใจบริการต่างๆ ก็สามารถไปใช้บริการที่ใต้ล่างคลิปกันเลยนะครับผม Bear Shop ร้านสำหรับชาวหมีขาวร้านบริการกดผลกด game pass และกดเพชร map AllStar rate ราคาสุดคุ้มและมีบริการขาย Robux อีกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจบริการก็สามารถไปใช้บริการที่ใต้ล่างคลิปกันเลยนะครับ
It's all about humanity. About humanity.
โอเคครับยินดีต้อนรับสู่รายการ King Kong สันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาตอบ Q&A ที่ทำการดองคลิปเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับผมโอเค เรามาดูกันเลยนะครับว่าไอ้ Q&A ที่พี่จัดขึ้นอันนี้มันมีอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคเรากดเข้าไปเลยนะผม อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องปิดเสียงไปก่อนนะครับ เออ แล้วเราก็ดูสปอนเซอร์ให้จบก่อนนะครับผมแล้วเราก็มาดู intro สุดแจ่มของพี่กันดีกว่านะอันนี้อยากเห็น intro ไง
It's all about humanity. About humanity.
โอเคก็ประมาณนี้พอนะ โอเค เรามาต่อ Q&A สันหรรษากันเลยนะครับผมโอเค เราก็มาดูอันแรกเลยนะครับพี่ครับสอนสเต็ปล่าค่าหัวทุกคนหน่อยครับโอเคครับจัดไปนะครับ อี พี หน้าเลยนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรกันบ้างนะครับผมโอเคพี่ก็คิดไว้หลายอย่างแล้วพี่ก็จะมาอัพคลิปรัวๆเลยนะครับผมพี่โซโล่บอสรอหน่อยครับอาจจะยากนะครับในการโซโล่บอสรอนะครับเราต้องใช้ผลพาแถมเราต้องจับทางบอสรอดีๆนะครับผมพี่ครับผมเล่นผลสั้น อะไรเนี่ยดันเรนโงคูต้องอัพอะไรอ๋อคือน้องจะเล่นผลสั้นกับดาบเรนโกคูใช่ไหมเออวิธีการก็คือเราต้องเลือกมาก่อนว่าเราจะเล่นไดอะไรนะครับผมแต่ถ้าน้องเข้าหัวน้อยๆก็แนะนำว่าเล่นเรนโกคูนะครับ damage burn แรงค่อนข้างแรงนะครับอัพสายดาบเลยทำไมลงตีสามกว่าๆคือรู้สึกว่าช่วงเวลาดึกเป็นช่วงที่สงบแต่ก็เป็นช่วงที่ผ่อนคลายมากๆเลยนะครับผมโอเคก็ชอบลงคลิปช่วงดึกนะครับผม Q&A พี่โก้บูลลี่ใครมากสุดในดิสนะครับผมก็อันนี้เด็กใน clan ผมเองก็ไอกรนะครับผมก็เราก็จะมาดูกันก่อนนะครับว่าคนไหนมันน่าหมั่นไส้สุดนะครับผมก็มีแล้วนะครับไอคนหนึ่งก็ไอซันแซกนะครับไอเคี้ยนี่โคตรน่าหมั่นไส้ครับแม่งกดส้นตีนนะครับผมพี่ใช้สคริปต์ค่ายไหนหรอครับอืมสคริปต์นี่อันไหนวะเล่นโปรเหรออืมได้ครับพี่ก็จะบอกให้ว่าพี่ใช้สคริปต์ค่ายไหนนะครับโอเคน้องมาดูสคริปต์กันเลยนะว่าพี่ใช้ค่ายไหนนะโอเคครับอันนี้ก็เป็นสคริปต์ที่พี่ใช้นะผมก็เป็น Kinko สคริปต์นะครับโอเคเรามากดเข้าไปอืมสคริปต์มันก็จะแบบมีมีประมาณว่าเราก็ต้องแบบพิมพ์สคริปต์มาก่อนนะครับว่าเราจะเอาสคริปต์อะไรก็อย่างเช่นอันนี้นะครับไม่สิเหมือนเราลืมนะครับเราต้องเปิด Google ดูนะว่าวิธีการเขียนสคริปต์ยังไงนะผมนี่นะครับก็เป็นสคริปต์ที่พี่ใช้นะครับในการเล่น Roblox นะครับผมก็นี่นะครับ print Hello World นะครับผมก็นี่นะครับสคริปต์นะครับถ้าน้องอยากใช้ก็เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์โหลดสคริปต์นี้ให้นะครับก็เป็น Kinko สคริปต์นะครับก็สำหรับใครที่อยากลองใช้สคริปต์พี่ก็ลองใช้ได้นะครับก็เดี๋ยวพี่เอาแบบโหลดไว้ให้นะครับก็น้องๆก็เอาไว้ใช้แล้วก็ใช้วางได้เลยนะครับผมก็แนะนำเลยนะสคริปต์นี้แล้วก็สคริปต์โหดมากนะครับโอเคคำถามต่อไปนะดึกอีกแล้วพี่ชายแน่นอนครับน้องรอพิโก้โคตรนานใช่ครับน้องต้องรอยันแก่แน่นอนนะครับในการลงคลิปต่อไปนะรีวิวคอมให้ดูหน่อยอืมได้ครับเดี๋ยวเรามารีวิวคอมกันเลยนะฮะ โอเคต่อคำถามต่อไปครับ ความคิดพี่คิดว่าดาบอะไรดีสุดในตอนนี้และหมัดซุปกับหมัดเงือก วี สอง อันไหนดีกว่า ตอนนี้นะพี่แนะนำว่าดาบที่น่าเล่นนะตอนนี้นะผมก็แนะนำเป็นชิชุยกับดาร์กเบดนะในตอนนี้นะที่แนะนำนะในการเล่นนะครับ และหมัดซุปกับหมัดเงือกนะหมัดซุปอันนี้ก็เอาไว้แบบเอาไว้ สู้หรือเอาไว้หนีมันก็พอๆกันนะถามว่าหมัดซุปกับหมัดเงือกอันไหนดีกว่าก็หมัดผมแนะนำว่าถ้าใครแบบ คือหมัดซุปมันเป็นแบบพื้นฐานนะคือคนเขาเล่นกันเป็นนะครับส่วนหมัดเงือกนี่ก็สำหรับสาย burn แบบพวกอยาก combo ทีเดียวตายก็แนะนำว่าหมัดเงือกดีกว่านะผม พี่ใช้ตัว run script อะไรครับอ๋ออยากได้ตัว run script ใช่ไหมครับโอเคครับได้ครับก็นี่นะครับวิธีการ run ตัวตัว run script พี่นะให้เรากดคลิกขวาตรงหน้า Windows นะครับแล้วเราก็กดตรง New แล้วก็กดตรง Text Document นะครับผมแล้วเราก็ตั้งชื่อสคริปต์หรือตัว run เรานะครับอย่างเช่นพี่ตั้งชื่อว่า เอ่อ Kingkoh Run อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมนี่นะครับเราก็ตั้ง Kingkoh Run นะครับวิธีการใช้ง่ายๆเลยก็กดเข้าไปที่ Kingkoh Run นะครับแล้วเราก็เอา พิมพ์อะไรก็ได้อย่างเช่น นี่ก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเราก็กด run นะครับวิธีการกด run นะครับผมให้เราทำการแบบ อืมไม่รู้ว่าทำไงก็ไม่รู้เชี่ยช่างแม่งเหอะเออปัญญาอ่อนชิบหายเลยผมเองครับพี่ที่บอกให้พี่ลงคลิปที่เจอกันในเกมเหรอครับอืมน่าจะนานแล้วล่ะเออก็โอเคเดี๋ยวพี่ก็จะมาลงคลิปนะโอเคพี่มีแฟนยังครับยังไม่มีครับโดนทิ้งมาด้วยนะครับผมก็ช่างแม่งเถอะครับมาช้าแต่มานะโอเคครับมาแน่นอนครับเฮ้ยพี่แผนล่าพี่ถุงดำพร้อมแล้วนะอันนี้ก็เป็นน้องอดิตนะผมถามว่าถุงดำนี่คืออะไรก็ เอ็น ที อาร์ นะครับรู้แค่นี้พอนะ Q and A พี่จะเปิด Dark Summer สาขาสองไหมถ้าเปิดตอนไหนก็เดี๋ยวเราต้องจัดการไอ้พวกกับคนใน clan อะไรพวกนี้ให้เสร็จกันก่อนนะเพราะว่ามัน ตีกันมั่วนะทุกวันนี้แบบไอ้คนที่มันเข้ามาในดิสนี่มันก็แบบโอ้โหก็ถ้าถ้าใครอยากรู้ว่าเดี๋ยวเรามาทำคลิปเกี่ยวกับ clan กันด้วยนะ พี่ใช้โปร โปรป่ะครับถ้าใช้สอนทีใช้ครับผมพี่ใช้โปรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ใช้โปรอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคครับนี่ก็จะมายกโปรให้ดูนะว่าเราใช้โปรอะไรกันบ้างนะครับผมอันนี้พี่ก็ใช้เวกัสโปรนะอันนี้ก็โปรเหมือนกันนะผมไอ้นี่ก็เวกัสโปรนะพี่ใช้อยู่สองโปรนี้นะผมส่วนอีกอันหนึงก็เป็นแบบพรีเมียมโปรอันนี้พี่ยังไม่ได้ไปโหลดพรีเมียมโปรนะครับหวังว่าจะแบบจะใช้พรีเมียมโปรเหมือนกันนะโอเค ต่อไปเราไปดูคำถามต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะพี่รักทุกคนใน clan ไหมรักนะครับผมพี่ว่าผลอะไร combo โพดีสอนเว้ยโพวีสอนดีสุดนะผลน้ำแข็งกับผลดานะครับผมพี่เมื่อไหร่จะเปิดหน้าอยากเห็น อันหน้าเราหล่อของคิโคกซันนะครับไม่ดึกหรอกเช้าเลยโอเคนะครับอยากเห็นหน้าใช่ไหมครับโอเคเราขึ้นหน้าให้แป๊บนึงนะ ดิดนิ้วไม่ขึ้นดิดนิ้วไม่ออกโอเคไม่ต้องเห็นแม่งแล้ว อาร์ Q and A อาชิ อาชิอะไรเนี่ยสดากอนนะครับผมรอสุดในแคมพี่ใหม่ครับหล่อสัสๆเลยนะผมเมื่อไหร่พี่จะเปิดหน้าครับก็ดิดนิ้วแล้วเสียงมันไม่ออกเฮ้ยออกแล้วออกแล้วเปิดก็ได้อือนี่ดูนี่โอเคปิดแม่งไปไม่ต้องดูพี่อายุเท่าไหร่ครับพี่อายุสิบหกนะปีนี้สิบหกนะสูงเท่าไหร่กับน้ำหนักเท่าไหร่อันนี้ไม่ได้วัดนะพี่ก็สูงประมาณร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบห้าร้อยเจ็ดสิบประมาณนั่นแหละเออน้ำหนักเท่าไหร่พี่ก็ค่อนข้างผอมนะผมก็ดูจากรูปเอาก็ได้อาจจะรู้นะทำไมทำไม พี่ทำไมโหดจัง combo อย่างโหดอืมอยู่แล้วครับผมเล่นมานานก็ต้อง combo เป็นอะไรอย่างนี้นะแต่ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะผมพี่สอนฟาร์มตัวอย่างของเรามาแบบพี่ได้ไหม ได้ครับเดี๋ยวเราเราทำคลิปสอนกันนะครับพี่เกิดจังหวัดไหนครับ Q and A สมุทรสาครครับผมอยากให้พี่ทำสมาชิกอ่ะพี่ได้ครับเดี๋ยวเราทำกันให้นะ อาร์ เอ็กซ์ อันนี้เป็นคนที่เราเจอกันในเกมนะ อาร์ เอ็กซ์ ก็คือ เอ็กซ์ ดี นะผม เอ้ย อาร์ X นี่ไม่ใช่ X D สิครับ R X นี่แปลว่า easy แต่น้องในพิในน้องในแคร์มันพิมพ์ผิดนะครับผมว่าตัว R กับตัว X อะมันอยู่ข้างๆกันนะครับตัว R กับ E มันอยู่ข้างๆกันน้องเขาพิมพ์ผิดนะครับเขาจะพิมพ์ว่า easy เอาไว้เหยียดหยามคนนี้นะครับผมในแคร์เขาพิมพ์มา เอฟ ซี คนนี้ก็เลยจะมาถามในนี้นะครับผมในเช้าบอกมาสิอืมบอกอะไรเอ่ยพี่สาวอะมีสาวคุยกี่คนครับพี่ อืมสาวอะตอนนี้แบบ ไม่มีเออไม่มีดีกว่าพี่ชื่อดาบอะไรล่าครับผมบอยสุดหล่อครับ ดาบที่พี่ล่าสุดถ้าเป็นแต่ก่อนใช้เซเบอร์นะเดี๋ยวนี้ก็ Dark Blade นะใช้ Dark Blade ล่าส่วนใหญ่นะผมพี่ชอบกินอะไรครับก็แล้วแต่ว่าจะกินอะไรก็แล้วแต่อารมณ์ครับผมแต่ส่วนตัวชอบกินมาม่านะเพราะว่ามันกินง่ายอะไรก็ง่ายนะแถมอร่อยด้วยพี่เติมว่าหมดไปกี่บาทครับ Robux หรอก็ชีวิตนี้น่าจะเติมไปเออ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 ไม่รู้ครับไม่รู้จำไม่ได้ครับมึงรักกูไหมไอ้โก้จากเอ็มสุดหล่อแล้วทำไมหนึ่งหนึ่งแพ้ไก่หรืออ่อนให้ผมผมไก่อะครับผมไก่ผมสู้เขาไม่ได้รักนะครับรักน้องเอ็มนะอีเคียที่หลังอย่าปีนเกลียวกูนะอีสัตว์ คิว เอ็น พี่ชื่ออะไรครับแล้วพี่อายุอะไหรพี่ชิโก้ครับผมอายุก็ปีนี้สิบหกนะครับผม Q แอนด์ เอ พี่รับ พี่ครับการล่าค่าหวยสิบ เอ็ม ล้านล่ายากไหมครับ ก็ไม่ยากครับตามคนนี้นะตอบง่ายนะครับ Q แอนด์ เอ อยากเล่นกับพี่ต้องทำไงครับเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีกันนะว่าจะเปิดเงื่อนไขวิธีการเล่นยังไงหนึ่งนอนดึกจังใช่ครับผม Q แอนด์ เอ ตอนนี้เล่น Roblox map อะไรบ้างครับตอนนี้พี่ก็เล่น Blox Fruits Grand Prix ง่ายๆครับพี่ก็เล่นเรื่อยเปื่อยแล้วแต่อารมณ์พี่นะครับผมเติม Robux ให้ผมหนึ่งร้อยหน่อยพี่อืมไม่ไม่ค่อยมีตังค์ครับช่วงนี้ผมไม่ค่อย ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีตังค์ครับยาจกด้วยครับ แจกค่าหัวสามทับสามผมแจกผมแจกให้แบบ เอ่อไม่พูดดีกว่านะครับผมก็ Q แอนด์ เอ แจก Robux หน่อยครับ แจก Robux หน่อยคัชพอดีหิว Robux ได้ครับผมรอรวย คือพี่เปล่าไม่มีอะไรโอเคครับไม่มีอะไรครับผม Q แอนด์ พี่ทำไมพี่เงินในเกมเยอะอะเยอะจังถ้าคนที่ติดตามผมมาเมื่อเอ่อสองสามปีที่แล้วก็จะรู้แล้วว่าทำไมพี่เงินเยอะนะครับในเกมพี่ชื่ออะไร อืมอ่ะแปะให้ก็ได้อ่ะ ตามนี้เลยพี่เล่นโบคุโนไหมครับพี่อย่าลืมงานฟาร์มโลกูนะโอเคอันนี้ไม่ลืมแน่นอนครับผมพี่เล่นโลกูโบคุโนไหมไม่เคยเล่นนะผมไม่เคยคลิกเข้าไปเล่นเลย พี่พี่เล่นเกมอะไรบ้างครับแล้วพี่มีแฟนยังพี่เล่น Apex ไหมครับ Roblox นะครับผมโอเคแล้วพี่มีแฟนยังยังไม่มีนะผมพอพี่โก้ชื่อเออไอเชี่ยเด็กเฮียนี่เดี๋ยวตบหัวทิ่มแม่งเลยพี่ชอบเล่นผลอะไรมากส่วน map Blox Fruits ผลส่วนตัวและเป็นผลที่พี่ชอบเล่นและเป็น main แล้วก็คือผลน้ำแข็งนะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าตอนนี้ก็แนะนำว่าผล Dark นะครับแม่งเล่นกันเกลื่อนเซิร์ฟเลยนะผมพี่มีแฟนไหมพี่อายุเท่าไหร่เล่น Roblox เล่น Blox Fruits มากี่ปีนะ มีแฟนไหมไม่มีครับพี่อายุเท่าไหร่สิบหกนะครับปีนี้ เล่น Blox Fruits มากี่ปีแล้วก็สองจะสามปีแล้วนะเล่นตั้งแต่ตอนมันอัปเดตแบบอัปเดตแรกๆเลยตั้งแต่มันมานะ เอฟ ซี โอเคขอบคุณมากครับพี่คิดว่า Blox Fruits เงินมันตันหนึ่งพันล้านจริงไหมจริงครับผมพี่เล่น Roblox มากี่ปีแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่พี่เล่นมาตั้งแต่มหนึ่งตอนนี้ก็แบบจะปาไปเข้าปีที่สี่แล้วครับผม เอฟ ซี พี่มีใครเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปครับเอาจริงๆพี่ก็ไม่มีแรงบันดาลใจหรอกครับในการทำคลิปก็คือพี่เป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ก่อนอาจจะมีนะเดี๋ยวนี้มันแบบ นั่นแหละครับไม่ค่อยมีแต่ตอนนี้คือ คือไอดอลของพี่ตอนนี้ก็คือ King Sawyer นะครับผมก็คือชอบพี่ King เป็นการส่วนตัวนะครับผมโอเคก็ ก็คือ Q&A ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับใครอยากถามอะไรก็รอตอนแสน sub เรามาเปิดกันเลยนะผมโอเค ต่อไปเราก็มารอดูพวกคลิปต่างๆ หรือคอนเทนต์ต่างๆ ที่พี่จะมาลงนะผมโอเค ก็มีประมาณนี้นะสำหรับใครที่ติดตามพี่มาตั้งแต่แรกๆเลยก็ขอบคุณมากครับผมที่ทำให้พี่มีหนึ่งหมื่นอืมหนึ่งหมื่น sub นะครับผมโอเค ก็มีประมาณนี้นะโอเคครับสำหรับใครที่กำลังจบคลิปนี้ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวเรามาแจกลิงก์ Discord ใหม่ด้วยนะโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมโอเคบ๊ายบายครับผม